สวัสดีครับ พบกันกับ Bad Gamer Channel นะครับ วันนี้ในเกม Path of Exile Server ประเทศไทยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องอ่าค้อน mjolner ใน สองจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งราคาตอนเนี้ยตกลงมากราคาเหลือประมาณ สองร้อย ซี ถึงไม่เกิน สามร้อย ซี นะฮะ ราคาอยู่ประมาณ สองถึงสามร้อย เนาะ แล้วคราวนี้ความสามารถที่มันหายไปเนี่ยคือโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไล่เวทนะฮะ เมื่อก่อนนี่จะเป็นใน patch หนึ่งจุดสาม เนี่ยเป็นโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไล่เห็นไหมครับบรรทัดสุดท้ายนะฮะซึ่งมัน nerf ความสามารถลงพอสมควรทำให้ราคาค้อนเนี่ยลงมาจากราคาพัน พันสองพัน ซีนะฮะ จะลงมาเหลือแค่ สองร้อย ซี แต่ว่าไอ้ค้อนสอง หนึ่งจุดสามเนี่ยยังไม่หายไปนะฮะคือเป็นไอเทม Legacy ก็คือยังอยู่ ก็ยังมีขายกันอยู่นะฮะราคาประมาณพันพันกว่า ซีนะครับพันต้นๆมาพันสองพันสามเนาะส่วนนี้ผมจะมาพูดถึงว่ามันยังดีอยู่ไหม หรือว่ามันกากลงขนาดไหนนะฮะไอไอตัวค้อน สองจุดศูนย์ เนี่ย ซึ่งแน่นอนครับโยเนียส่วนมากเนี่ยจะเล่นคู่กันกับดิชาร์ดนะ อ่าดิชาร์ดครับผมเลเวลสิบเก้ายังไม่ได้บวก gem นะครับ แล้วก็ผมใส่อาร์คกับอ่า Iron Will เข้าไปนะฮะเพิ่มความเสียหายเวทขึ้น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่บอกไว้ก่อนนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยไม่เล่นโยเนียจ๋าเลยคือว่าผมไม่เล่นโยเนียโดยตรงนะครับ คือผมเล่น skill อาร์ เอฟ เป็นหลักนี่ฮะเนี่ย อาร์ เอฟ ก็คือการเผาเลือดของตัวเองแล้วก็เผาเลือดศัตรูที่อยู่ในวงนะฮะเนี่ยอยู่ในวงนี้เนาะเนี่ยคราวนี้ผมจะมาดูว่าไอโยเนีย สองจุดศูนย์ เนี่ยมันมันดีไหมโอเคผมลองไปลงกันดูครับเดี๋ยวอธิบายก่อนนะฮะอ่าคือ gem ที่ใส่กับโยเนียเนี่ยต้องใส่กับโยเนียเท่านั้นนะครับ คือว่าเมื่อเราตีเข้าไปเนี่ยโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะ จะไล่เวทสายฟ้าที่ใส่เห็นไหมครับเนี่ยสายฟ้าสองอันเลยเนาะนะครับอ่ะนี่ก่อนอ่ะผมไม่ได้ใส่สร้อยโวนะฮะเลยชาร์จไม่มีชาร์จแดงผมใส่สร้อยนี้แทนสร้อยเลือดกับกันธาตุธรรมดาเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดมีสร้อยโวเนี่ยมันจะยกระดับไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะ คือว่าคุณจะได้ชาร์จสีแดงอะแล้วพอชาร์จแดงได้มันอาจจะได้ความถึก แล้วก็ชาร์จจะระเบิดถี่มากนะแล้วยิ่งใส่เสื้อคู่กับเสื้ออ่าคิงการ์ดเนี่ยจะได้เลือดทุกครั้งที่เสียเสียชาร์จไป
Clumsy me.
ครั้งละหนึ่งร้อยนะฮะ เสียไปอ่าเสียชาร์จไปหนึ่งร้อยเนี่ย คุณก็จะได้เลือดเพิ่มมาอีกหนึ่งร้อยนะครับ เข้าใจไหม จะเข้าใจอยู่เนาะเสื้อคิงการ์ดอ่ะเดี๋ยวให้ดูดีกว่าคุณสมบัติดีเป็นงี้ครับ เห็นไหมเพิ่มระยะเวลา endurance charge ขึ้นแล้วก็ได้รับพลังชีวิตหนึ่งร้อยเมื่อ endurance charge หมดลงหรือถูกใช้งานนะฮะก็คือสมมติเรามีชาร์จอยู่สมมติสี่ชาร์จเมื่ออ่า skill charge ระเบิดออกไป คราวนี้ไอชาร์จที่เสียไปเนี่ยสี่ลูกเนี่ยคุณก็จะได้เลือดกลับมาสี่ร้อยเนาะ ผมก็ว่ามันโอเคนะสำหรับค้อน mjolner สองจุดศูนย์ นะแต่ผมไม่ไม่ทราบว่าทำไมราคามันถึงลงเยอะจัง มัน drop เยอะหรือว่าไง ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมซื้อมาเมื่อตอนราคายังร้อยสี่อยู่นะฮะตอนนั้น ถามว่าเสียดายตังค์ไหมครับ เพราะว่าเราซื้อมาใช้ครับ เราไม่เกี่ยงราคาอยู่แล้ว ตอนนี้ก็เก็บตังค์ซื้อสร้อยอยู่ฮะ เพราะว่า ถ้ามีสร้อยก็จะดีขึ้น มากเลย
Over here, Exile.
สำหรับคนที่ไม่มีทุนนะ ผมว่าเล่นค้อน สอง หนึ่ง สองจุดศูนย์ก็โอเคนะครับ ไม่ต้องขึ้น หนึ่งจุดสาม ก็ได้ เพราะราคามันต่างกันมาก ใช้ skill ดีๆฮะ ก็ออก skill บ่อยเหมือนกันนะครับ mix กับ passive ดีๆฮะรับรองว่า skill คุณจะแรงมากครับอ่ะอย่างผมเนี่ย อธิบายอย่างเช่น ผมอัพอ่ะฮะ อี อี นะฮะ ก็คือศัตรูที่สร้างความเสียหายธาตุเนี่ย จะได้รับความต้านทานนั้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ลดต้านธาตุนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไซโคนผมเนี่ยเวลาปั่นไปเห็นไหมครับ จะมีความเสียหายน้ำแข็งเข้ามา แล้วคราวนี้ชาร์จเอ้ยขอโทษครับ ชาร์จผมระเบิดเนี่ย ชาร์จเดียวก็คือชาร์จของ power charge เนาะ ซึ่ง power charge เนี่ย นะฮะ แต่ว่า power charge เนี่ยจะเป็นสายฟ้า ซึ่งมันจะลบ ลบ ลบไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เห็นไหม แล้ว พอลบไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะไม่ลบแต่สายไอ้สายฟ้านะฮะ มันจะลบไฟด้วย คือพอเราผมตีเป็นน้ำแข็งเนี่ย เห็นไหม ลดน้ำแข็ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วไอ้สายฟ้าเนี่ย มันจะลด ห้าสิบ กับไฟ ห้าสิบ ซึ่งผมมันจะโดนผมเผาแรงมาก อ่า เดี๋ยวให้ดูนะฮะ ซึ่งปกติผมเผาก็ไม่เท่าไหร่นะ เห็นไหม อย่างเงี้ย พอปั่นเข้าไป เห็นไหมครับ เผาแรงมาก ทั้งเผาทั้งระเบิดจะแรงมากครับ มันต้องมีการ mix กับ skill บ้างนะฮะ ที่เคลียร์มอนไว้นะผมว่าโยเนียเนี่ย แต่ถ้ามีทุนก็ผมแนะนำเล่น ระดับ หนึ่งจุดสาม ไปเลยนะฮะ เพราะว่ามันจะระเบิดถี่กว่านี้พอสมควรเลยครับ โอเค โอเคครับงั้นคงไม่มีอะไรแล้วเนาะวันนี้ผมมาใช้ mjolner ของ สองจุดศูนย์ ดูเผื่อบางคนตัดสินใจจะซื้อว่ามันดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยฮะ ผมว่า ถ้าเทียบกันกับค้อน mjolner หนึ่งจุดสาม ถ้าเต็มสิบแล้วเทียบออกมาผมก็ให้เจ็ด คือมันก็ยังโอเคนะฮะ ในระดับหนึ่งแต่ว่าอย่าลืมข้อเสียของ mjolner นะครับคนที่ใช้จริงคือมันต้องการ strength กับ Int ที่เยอะมากคือต้องการ strength สี่ร้อยสิบสอง กับ Int นะสามร้อย นะฮะ แล้วก็คือมันต้องเป็น passive เฉพาะทางของมันนะคือเน้น up status ไปซะเยอะเลยเงี้ยมันอาจจะเสียพอเยอะแต่ผมว่ามันคุ้มค่ากับการใช้นะฮะคือสาย mjolner เป็นสายที่ damage แรงพอสมควรนะฮะแล้วก็ คือใช้งบไม่มากอ่ะถ้างบมากหน่อยก็จะเพิ่มเป็นสร้อยสร้อยก็ราคาก็ หนักพอสมควรนะพันถึงพันถึงพันสองร้อยซีเนาะราคาประมาณนี้ โอเคครับถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ขอบคุณมากครับถ้าชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับหรืออยากติดตามหรือให้กำลังใจกันก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมบ๊ายบาย